สบาย
อันต่อไปแม่หน่อยก็สิลากน้ำหยด ลงไปข้างล่างเด้อจ้าพูนลงไปจนสุดๆพูนล่ะ
เย่
พี่น้อง
เบิ่ง
แต่ว่าปกติน่ะ เขาก็ให้เอาเอาไม้นั่น เอาไม้หยังก็อันเป็นงามน่ะนะมาซักไว้สองฝั่งแล้วก็เอาอันนี้ข้างไว้ แต่ว่าลูกบอกว่า เพิ่นยกได้ว่าสันเพิ่นสิพากันลองยกเบิง อ่ะ แม่หน่อยก็สิดึง ดึงสายไปเสิล่ะ
ลงไป ลงลง
เอาพากันหันหน้ามาดีๆลูก เอามาต้องถือมาต้องย่างมาพากันยืนอยู่หันละ แม่สิเป็นคนลากสายยางไปนี่ละจ้า กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่หน่อยสิย่างลงไป บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเด้อลูกเด้อมันจะของเด้อ อันเดี๋ยวแม่หน่อยสิดึงสายลงไปจนสุดเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า บ้านนี่ ปะตอนสิม่วนเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่หน่อยเพื่อไว้มองพูนเพื่ออัน เพื่อแม่หน่อยได้ถมไปจนมันสุดแดดเนาะ ก็เลยมัดไว้จังสี่สะก่อน นี่ ไผสิใส่ไม้ปิ้งไก่ก็ได้เด้อจ้านี่ เสียบเข้าไปเลยพี่น้อง นี่ ละพัน นี่ละ พันพันพัน เฮ็ดเพราะว่า เพื่อป้องกันบ่ให้บ่ให้น้ำ บ่ให้น้ำมันซึมหนีเนาะ แม่หน่อยก็สิเอาเอาเอาอันสายน้ำหยดขึ้น แต่ว่าทำขึ้นก็แล้วแต่มัน ก็คือเอาประมาณนี้ เดี๋ยวแม่หน่อยก็สิไล่สาย ไล่สายต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุดข้างบนจ้าพี่น้อง ข้างล่างเอาหอดซ้ำนี่ละจ้า อันแม่หน่อยก็ยังสายยางไปจนสุดละเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้นี่
ต่อไปแม่หน่อยสิตัดสายเด้อบัดนี้
แล้วก็นี่
ก็สิตัดประมาณนี้ละ
เอาปันปันปัน
เขาบ่นอกันไก่
มาให้หมาน้อง เขาให้หมาดม
เป็นแต่เขาอยู่
อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็สิพันพันไว้อย่าให้มันหลุด
โอเค ก็ไว้
พ่อเฮาอัน
ใส่ไป
วัดถึงแล้วก็เบิ่งทิศทางมันถูกต้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มาซุบใส่บัด เอาสายมันนี่ ซุบเข้ามาในหูนี่
เอาไปวางไว้ตอนก่อน
ใส่ละ
ไว้ไว้ตรงนี้ไว้ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาไว้
ซุบเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วมันก็ นี่นี่ เสร็จแล้วอ่ะ
สุดซุบเข้ามาให้มันเลิกที่สุดเท่าที่จะเลิกได้ แล้วก็หมุน หมุนล็อกสายมันจ้า
โอ้โห ไม่ลูกกันอีกใช่จะไม่
จนมันแน่นนี่
ไว้
อ่ะถือว่าเรียบร้อย เดี๋ยวแม่หน่อยสิทดสอบ
เที่ยงเลย
ทดสอบเบิ้งมันว่ามันใส่ได้บ่แม่หน่อยสิทดสอบระบบน้ำเด้อวันพี่น้องเด้อ เปิดก๊อกจนสุดเลยเพราะว่า มันไกลมันไกลเติบพี่น้องพูนพูน พูนสุดห่วยสุดต้นไม้พูนละ
น้ำมันก้อนก้อนบอส
ไปแล้ว อันนี้เป็นทอพี่อีที่แม่หน่อยเดินไว้
โอ้ ใส่น้ำมันเปิดแผล
นี่เจาะเองพี่น้องจังว่าน้ำจังว่าน้ำมันพุ่งจังสี่เนาะเอาอัน เอาสี่รถมอเตอร์ไซค์นะมาแท่งเจาะไปเลย แม่หน่อยว่าสิอันปลูกกล้วยไม้เนาะใส่เสา ก็เลยอันเดินเทิงที่แรกว่าสิเดินไปจนสุดพุ่นละ แต่ว่ามันเกิดปัญหาอันแรงดันน้ำมันบ่พอ แม่หน่อยเลยซื้อละอันน้ำสายน้ำหยดมาบัดนี้ นี่ที่ต่อไปเมื่อกี้นี่จ้า นี่เบิ่งการหยดก็ถือว่าโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวแม่หน่อยสิพาย่างไปจนสุดสายเพราะว่า เฮาต้องเช็คน้ำของเฮา ว่าอัน น้ำมันหอดดีบ่ นี่ อันนี้สายน้ำหยดเทิงๆนี่ทั้งลุ่มนี่ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปเรื่อยๆเด้อจ้า ไล่ตาจักหน่อยเด้อพี่น้องบ่มีไม้กันสั่นเด้นี่ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยแหน่เด้อ ให้ยอดผู้ติดตามได้ฮอดพันน้ำบ้านน้ำเมืองเขาแน่ นี่พี่น้องพ่อเปิดมาได้นิดเดียวนี่ย่างมาได้นิดเดียวนี่ ใส่บ่ได้เลยสายนี่ เดี๋ยวแม่หน่อยสิได้อัน ต่อประตูน้ำแยกเป็นสองโตต่อไปเพราะว่ามันเห็นปัญหาแล้วเนาะก็คือว่าเสร็จนี่นี่ น้ำมันบ่มาฮอด แต่ว่าสายน้ำหยดเฮาน่ะก็ยังยังหยดอยู่พี่น้อง เอา คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยนะจ้า เพราะว่าอยากให้พี่น้องเห็น เห็นชัดๆว่า นี่มันยังหยดอยู่ นี่เนาะ เดี๋ยวหันกลับไปเบิ่ง พี่ ความยาวเด้อจ้าพูนพูน ก็ยัง ประมาณ ร้อยห้าสิบเมตรมั้งถึงสองร้อยเมตรนี่ล่ะ นี่ น้ำเริ่มอ่อนแล้วแต่ว่าก็ถือว่าหยดอยู่จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆนี่ยังหยดอยู่จ้าหยดอยู่ พี่น้อง ตอนนี้นะจ้า นี่ น้ำกระยด มาหอดนี่ล่ะ เบิ่งท่าที่แล้วกะก็ยังอันบ่หยดต่อปานใดเนาะ นะจ้าระยะทางที่เหลือ ก็ประมาณนั้นนะจ้าเนาะเดี๋ยวแม่หน่อยสิพา ย่างไปเอ้า ยศเหรอตัวพี่น้องยศมาหอดพี่เหรอตัวนี้ โอ้คิดว่า แม่หน่อยคิดว่าเด้อ คิดว่ามันต้องได้แน่นอนล่ะ ฮอดพี่แท้ล่ะพี่น้อง นี่ ระยะทางมาฮอดนี่นี่ ประมาณสองร้อยเมตรว่าซั่น จากเสาเนาะนี่ นี่ เสานี่เสาที่เก้าสิบแปด เพิ่นอันเฮ็ดให้ระยะสองเมตรนะพี่น้องแต่ว่าพี่พี่น้องแนมเบิ่งพูนพูน ไกลเติบเด้นั่น แม่น้อยว่ามันอาจจะไกล อาจจะไกลสองร้อยเมตรอยู่ดอกจ้า เพราะว่ามันไกลแห้งพุ่นแนมไปพุ่น นี่ล่ะ แม่น้อยก็สิ หยุด หยุดวิดีโอไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าเพราะว่าแม่น้อยบ่สามารถจะท่าน้ำให้มันไหลมาฮอดจุดสุดท้ายที่แม่น้อยเฮ็ดไว้ได้แล้วเพราะว่า มันก็ค่ำแล้วเนาะจ้าเนาะแม่น้อยก็ต้องฟ้าวเมือและอีกอย่างหนึ่งน้ำที่แม่น้อยใช้น่ะมันเป็นน้ำประปาของกลุ่มน้ำประปานี่ก็คือเพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์น่ะนะจ้า หมายความว่าถ้าดวงอาทิตย์บ่มีนี่คือ ระบบประปานั่นจะบ่ปล่อยน้ำออกมาน่ะนะ คิดว่าน้ำค้างถังก็อาจ อาจจะเหลือบ่หลายเนาะจ้าเนาะ ค่ะซั่น แม่น้อยก็ สิขึ้น ขึ้นเมือข้างบนเนาะจ้า เดี๋ยวจัง ไปเบิ่งกันอยู่ข้างบนอีกที่หนึ่งจ้า จากการประเมินของแม่น้อยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ พบว่าถ้าแม่น้อยเปิดน้ำสองสาย ก็คือ เปิดเทิงสายท่อ พี อี แล้วก็ ท่อน้ำหยดที่ต่อใหม่นี่เนาะ มันสิเกิดปัญหาก็คือน้ำมันจะไหลบ่ถึงข้างล่างถึงจะไหลก็ไหลช้ามันเฮ็ดให้การไหลบ่สม่ำเสมอ แต่ว่าน้ำเทิงๆน่ะเห็นบ่พี่น้อง มันสิเจิงเจิงนองไปเบิดเลย เพราะฉะนั้นแม่น้อยสิแก้ปัญหาโดยการ ติดอันติดวาล์ว ติดวาล์วปิดเปิดเด้อจ้า ตัวหนึ่งแม่น้อยก็สิ ก็สิเอาใส่ประมาณนี้ล่ะ นี่ อีกหมองหนึงก็สิเอาใส่หมองนี้พอดี
เรียนน้ำบาน
พอดีแม่น้อยอัน อันเพื่อไว้เนาะ ต่อท่อเพื่อไว้ เพื่อมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ล่ะพี่น้อง บัดยามนั้นแม่น้อยก็สิตัดหม่องนี้แล้วก็ใส่ ใส่ประตูน้ำนะจ้ะ บัดยามนั้นก็เปิดเส้นนี้ก็คือเส้นนี้เส้นเดียวไปเลย ปิดเส้นนี้ไว้จั่งซี้นะ น้ำมันจึงจะไหลทั่วถึงจ้า คันซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าเด้อ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ถ้าพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า